ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเขื่อนค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยถึงกรณีได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่า เมื่อวานนี้เวลา 6:17 น.เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 3.2 ความลึก 2 กิโลเมตร บริเวณตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งอยู่ห่างจากเขื่อนรัชประภาไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 21 กิโลเมตร เบื้องต้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ทำการตรวจสอบสถานการณ์พบว่าประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน และพื้นที่ตำบลหรืออำเภอใกล้เคียงในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่ได้รับความรู้สึกสั่นไหว รวมถึงไม่ได้รับผลกระทบ และไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นในพื้นที่ นอกจากนี้ทางจังหวัดได้ประสานข้อมูลกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ยืนยันว่าเหตุแผ่นดินไหวดังกล่าวนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของเขื่อนรัชประภาและเขื่อนต่างๆ รวมทั้งโรงไฟฟ้าของกฟผ.โดยเจ้าหน้าที่ของเขื่อนรัชประภาได้ดำเนินการตรวจสอบสภาพของเขื่อนแล้ว พบว่ายังมีสภาพมั่นคงแข็งแรงตามปกติ ขอให้ประชาชนมั่นใจในความปลอดภัยของเขื่อนและความมั่นคงของระบบไฟฟ้าไทย ทั้งนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบถึงสถานการณ์ รวมทั้งให้เฝ้าระวังและติดตามข้อมูลในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินไว้ค่ะ